RSV รักษาให้หายได้อย่างไร การรักษามี 2 วิธีหลักๆ ได้แก่ 1. การประคับประคองอาการทั่วไป เบื้องต้นไวรัส RSV ยังไม่มีวัคซีนสำหรับป้องกัน ดังนั้นแพทย์จึงใช้วิธีการรักษาตามอาการ รักษาประคับประคองอาการทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาลดไข้ และยาแก้ไอละลายเสมหะ 2. การรักษาแบบเฉพาะที่ เด็กบางรายที่มีเสมหะเหนียวมาก ต้องทำการพ่นยาขยายหลอดลมเพื่อให้อาการดีขึ้น ดูดเสมหะออก จะช่วยลดความรุนแรงของอาการไอ และอาการหายใจหอบเหนื่อยได้ กรณีที่มีภาวะการหายใจล้มเหลว ก็อาจจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ จนกว่าอาการจะดีขึ้นครับ